ความสำเร็จของคดี
พันตำรวจเอกสิริวัฒน์
การวางแผน
ดีพอ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่า พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้การปฏิบัติงานตามประมวลกฎหมายยาเสพติด
และพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 8
ปีพุทธศักราช 2564 และพรบ.วิธีพิจารณาคดียาเสพติด
ธันวาคม
ฉบับที่ 2 ปี 2564 ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านงานยาเสพติดเข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น
2564 ตามลำดับ
208 นาย และรับชมผ่านสื่อออนไลน์ ณ ที่ตั้งทั้งสิ้น 728 นาย โครงการฝึกอบรมในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายการบริหารราชการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ต้องไปดูเป็นแบบนั้น นะส่วนการ ดำเนินการกับ ผู้ค้ารายใหญ่
ซึ่งเล็งเห็นถึงความสำคัญการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ก็ดีอะไรก็ดีก็ยังต้อง
จึงได้จัดโครงการอบรมครั้งนี้ขึ้น
เข้มข้นเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถควบคุมต้นทางการผลิตได้
เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบงานด้านยาเสพติด และข้าราชการตำรวจที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับงานด้านยาเสพติด
มันเหมือนน้ำ ในบ่อ
ได้รับทราบถึงสาระสำคัญของกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
และ
และการดำเนินงานเมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้
ฝากไว้นี้นะครับ
ในวันที่ 8 และวันที่
เพราะว่า
9 ธันวาคมที่จะถึงนี้
เราทำงานไว้
เป็นข้อมูล
รวมทั้งรับทราบถึงแผนป้องกันและปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
การสืบสวน อะไรต่างๆ
เพื่อให้การปฏิบัติราชการเป็นไปด้วยความถูกต้องตามกฎหมาย
นะปีนี้ทั้งปีนะครับ
และเกิดประโยชน์สูงสุด
เรา ก็จะทำเรื่องของการบำบัดเป็นหลัก
ต่อทางราชการและประชาชน
อันที่